เครื่องซักผ้า toshiba ขึ้นรหัส E สอง หนึ่ง เราได้ถอดเซ็นเซอร์ออกมาวัด โดยใช้มิเตอร์ เสียบเข้าไปครับ แล้วก็ใช้แม่เหล็กในการตัดต่อสรุปว่าเซ็นเซอร์ใช้ได้นะครับ ทีนี้เราก็ทำการต่อตรงที่เซ็นเซอร์ ดูก็ยังขึ้น E สอง หนึ่ง อยู่แสดงว่าตรงนี้ไม่ใช่แล้วครับ นี่ครับสวิตช์หลังเครื่อง เดี๋ยวเรามาถอดตัวนี้แล้วขัดหน้าทองขาวกัน แต่ระวังไฟดูดนะครับ โดนไฟดูดไปทิ้งแล้ว นี่ครับ สวิตช์ฝาทางด้านหลัง ต่อตรงเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้ได้หรือเปล่าตอนนี้เข้าโหมดปั่นแห้ง ตรงนี้ต่อตรง โดยใส่ไฟสีแดง ถ้าไม่ขึ้น ถ้าปั่นได้ไม่ขึ้น E สอง หนึ่ง อ๋อเสียดูซิจะขึ้น E สอง หนึ่ง อีกหรือเปล่า อืมใช่ว่าใส่เมื่อกี้เราปั่นไปทีหนึ่งแล้วครับ เลยทำเลยทำแบบนี้
นั่นงั้นตัวนี้นี่
นี่นะน่าเจอจุดเสียแล้วเนี่ย เดี๋ยวดึงตัวนี้ออก
เออเออเออ
นี่ครับเราดึงสายตัวนี้ออกนะครับ สายนี้เราต่อตรงไว้นะครับนี่ นี่ต่อตรงไว้ครับ สวิตช์ฝาถัง ถ้าดึงตัวนี้ออกจะขึ้น E สอง หนึ่ง
อ๋อพอดึงเข้าไปตักเลยใช่ไหมให้พอดึงเข้าไปทำงาน
ใช่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ขึ้นแล้วครับ E สองหนึ่ง
อืมขึ้นแบบเนี้ย
นี่ครับตัวนี้ สวิตช์ตัวนี้ครับ ถอดออกมาครับ แล้วทำความสะอาด เดี๋ยวจะเสียบนี่ปลั๊กเสียบตัวนี้สองสองขั้วข้างล่าง เดี๋ยวลองเต็มระบบ